นี่เด็กๆนักเรียนก็ออกมาแย่งทานด้วยนะคะนี่ โอ้ วันนี้วันเสาร์นักเรียนไม่หยุดนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดหยุดคุณครูก็เลยให้มาเรียน ชดเชยเป็นวันเสาร์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เดินเข้าวัดแล้วนะคะ โอ้โบสถ์สวย โบสถ์หรือศาลานี่ โบสถ์แล้วเนาะ เอาหน้าลงก่อน โอ้แก้มบุ๋มมาอีกแล้ว <laughs> ปั๊มมี่งงปั๊มมี่งง <laughs> โอ้ปั๊มมี่งง แก้มบุ๋มชูมังเกียโกโอ้ เก็บมาลูกเก็บเลยเก็บเลย เออ <laughs> ปั๊มมี่ทำอะไร <coughs> ปั๊มมี่อยู่นั่นเด้อ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ นี่แม่จะถ่ายตรงนี้นี่
ขอบคุณครับทำให้ใจดีอย่างนี้ มีวันตาโอ้ยยิ่งดีขอโทษนะพี่ขอไปชักนำแน่ มีบุหรี่ไม่มีไฟชักโอ้ยเย่ กระจอกแท้ทำไมพี่กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้โอ้ยกระจอกแท้
โอ้ได้กินแอปเปิลด้วยโอ้อิจฉาช้าง อิจฉาช้างได้กินแอปเปิลอิจฉาพลายศิริมงคล
มันกล้อง
ทอมมี่ไหนน้องลูก
ใจเอ้ยแก้มเจอต้นไฟโคก
โอ้
แก้มผมเข้าไปเก็บเลย
หาร่มอยู่กับลูกมานี่นะเอาน้ำโค้กเย็นๆหน่อย
อุ้ยกินน้ำก่อน
มีไอ้ดาจอนพ่อหน่อยจี้แม่ดาจอนพ่อหน่อย เอา2 ขวด เป็นหนึ่ง แกหมูมองก่อนนั่น แกหมู แกหมูมานี่ลูก ซ่อง ช้างเอาช้างไปอาบน้ำก่อนร้อนร้อน พุ่นทางพุ่น
ดาเอาไหม
เดี๋ยวขอยอ้อนก็ทุกจิตทั้งทุก
พี่โอ้พูดดีด้วย
เดี๋ยวอ้อนแต่เราเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนแต่เราเดี๋ยว
นี่สนังอีกนี่สนังอีก
เดี๋ยวลูกอมเนี่ยไม่แน่ เดี๋ยวลูกอมเนี่ย
เฮ้ยมานี่ผมมาเอาลูกอมมาให้พี่ เราเก็บไปก่อน
ฮะ นัดโจ้เจ้าหน้าที่แล้ว
เออ
มูเจตันฮะ เจตันมูเจเป้า เยอะเยอะ
แต่พี่อามีต้องให้หนู
เฮ้ย
ตอนอำเภอไปแหง พี่อามีต้องให้คนอยู่นั่นด้วย
เฮ้ยยนดาอันน่านี่
โอ้ใจเอ้ยเอา
ฮะ ไม่เอา นุ่นพ่อนุ่น แม่นเอาไว้ทางนั้นถือไว้ โอ้ ไฟโคกกินน้ำในถังเลยไฟโคก
น้ำเอ้ยแล้วต้นไม้เงิน
ไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้กินน้ำยังจะเหน็บ ต้นวาสนาไว้ที่ปลายงาอีก โอ้
วาสนาต้นวาสนา
ต้นวาสนา
เฮ้ยนั่นมันชื่อวาสนาแล้วนั่นน่ะ วาสนาวาสนา ต้นวาสนา
นี่อยู่ไหนวะ
ดีจัง ไหนดูสิเบ้ ยังพูดเลยอ่ะ มันเป็นต้นรวม
เอาปามี่มาถือก่อนลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาปอกงาไพโคก่อน พูดด้วย
ออกมาไฟคุกหลุดไป สองอันนี้ค่ะ แต่ก็มีคนเก็บได้
หอกน้ำหน่อย กินก็ได้
ทำไมแก้มผมตะแก้มแดง
พอล้างมือหน่อย
เราไม่ได้พาเทนเรียนมงคล
โอ้โอ้ย เมื่อกี้โดนตะขอพ่อเจาะตูด
จะไปทางนี้นะลูก
ถ่ายได้เลยสด โอ้
นี่รังตอยนะคะนี่ใหญ่ๆตรงนี้ โอ้ใหญ่มากเลยนะคะนี่
ต่อยเด้ออย่าหาทำเยี่ยมไม่อย่าหาทำ
ต้องรีบถอยออกมานะคะไม่งั้น อาจ เป็นผู้โชคร้ายโดนต่อย
โตใจ ไปถอดชุดอยู่ที่บ้าน
สองหนุ่มมาหาค่าขนมให้ภรรยานะคะนี่
ไปนะ
หล่อทั้งนั้นเลยนะ
ชอบแน่เลยนะชอบแน่เลย
เอาอาหารไปให้นะคะ
แม่ไม่ต้องรอบนี่ เดี๋ยวดีค่ะ ดีดีดีค่ะ
น้องปัมมี่ถ่ายรูปไม่ดูเลยว่าขาวหรืออะไร มันขาวมากเลย นี่ พลายศิริมงคลหัวหลุด โอ้ใส่หัวแล้วใส่หัวแล้ว โอ้หล่อมากพี่ใหญ่ของเราหล่อจริงๆ โบสถ์อยู่นี่สวยมากเลยนะคะ โบสถ์ที่นี่สวยมาก
พ่อช้างเชือกจะไปไหน ช้างเชือกจะไปไหนอ่ะพ่อ
ที่มันก็จับได้สวย
หืม
มันใหญ่
ให้พระขึ้นสององค์นะคะแล้วก็จะให้นาคขึ้น รอครับพี่ใหญ่รอมากวันนี้ พ่อใหญ่น้อยก็รอนะคะพ่อใหญ่น้อย <laughs> พ่อใหญ่น้อยคือใครพ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่น้อยก็คือพลายโค้กไงพ่อใหญ่น้อย อันนี้พ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่น้อย <laughs> แบบวันนี้งานบุญ เหรียญโปรยทานเยอะมากนะคะวันนี้โอ้ยน้องปั๊มมี่นี่ คลานเก็บเอาเลยน้องปั๊มมี่ <laughs> เห็นลูกคลานเก็บแล้วก็สงสารแต่เด็กๆเขาก็ ดีใจใช่ไหมลูกตื่นเต้นโอ้ <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหมได้ทานเยอะ <laughs> ปั๊มมี่เขามาให้อีกแล้วนะเดี๋ยวไหมนะโอ้เก็บเลยลูกโอ้ <laughs> นางดีใจดียังเลยได้ โอ้โยนให้หลานๆโหดมาก โอ้ วันทั่วฟ้าเลยนะคะนี่โปรยทาน ต่อไปจะเป็นการเดินรอบหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็จะไปไหนอีกไหม
เดินรอบหมู่บ้านลูก ไกลมาก <laughs> โอ้อยู่ด้วยกันยังแย่งกันอีก <laughs> โอ้10 บาท โอ้คนมาร่วมงานบวชเยอะมากนะคะนี่ เยอะจริงๆ งานบวชช่วงโควิดนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงโควิดนี้ทางเจ้าภาพเขาว่าเขาติดต่อรถแห่นะคะ แต่เผอิญว่าแถวนี้เขาไม่ให้มีรถแห่ก็เลย ต้องเอาเครื่องเสียงใส่รถเอานะคะ
ก็ไปรถแห่ได้เหมือนกัน
สนุกสนานได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้สนุกสนานในการแย่งทาน
ถ้าไม่มีเครื่องเสียงมันจะดีกว่านะ ผมไดโนเสาร์ มีช้างด้วย แม่มีไดโนเสาร์ก็ช้างด้วย
นะ โอ้ <laughs> เรามี นี่ ไปอยู่ข้างหน้าปะขอบคุณนะคะ ติดตามกันคลิปหน้าได้เลยจ้า